ไอตัวนี้เป็นเนื้อปลา ไอตัวนี้เป็น โครงปลานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไร มันเครื่องเคียงมันก็มีประมาณนี้นะ อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันเป็นอะไร
มันลูกแน่ๆ
ปลา สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ พอดีผม พรุ่งนี้จะมีแมตช์เก็บตกที่บ่อตกปลาเคเคนะ คือบ่อเนี้ยด้านหลังผมนะ พอดีผมจะต้องมานอนตรงนี้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ผมขี้เกียจขับรถมาตอนเช้านะ มันจะลำบาก หน่อยนึง ก็เลยมาตรงนี้เลย มาถึงที่บ่อแล้วนะครับ ก็เป็นเก็บตกของแมตช์ VIP นะ ของงวดก่อน ก็เลยมาวันนี้ เขาจะมีเก็บตกกัน ก็โอเคอยู่ปลาเหลือเยอะมากนะปลาเหลือเยอะมาก พรุ่งนี้ผมจะมีซีรีส์ที่2ต่อจากซีรีส์ที่1นะ ซีรีส์ที่1ผมมา test คัน กระบองวานรพรุ่งนี้ผมก็จะใช้กระบองวานรอีกนะแต่วิธีตกก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าตกวิธีไหนเดี๋ยวไปดูกัน พรุ่งนี้เจอกันนะครับ คืนนี้เดี๋ยวไปเตรียมตัวทำกับข้าวอะไรก่อนอาบน้ำอะไรก่อนนะเผื่อมีกิจกรรมอย่างอื่นต่ออีกโอเค อ้าวทุกคนก็เข้าโรงครัวกันเลยนะนี่ผมก็ประกอบอาหารนะ ตัวนี้นะ เป็นปลานิลนั่นแหละปลานิลแต่ผมไม่ได้ตกในบ่อนี้นะผมไม่ได้ตกในบ่อของที่จะเปิดพรุ่งนี้นะเพราะว่าผมวันนี้ผมไปตกปลามาที่บ่อนรงศักดิ์ ใช่บ่อตกปลานรงศักดิ์นะพอดีผมก็ได้ปลามาประมาณ4ตัว ที่บ่อนรงศักดิ์นะเป็นปลานิล ไซส์ก็ประมาณโลแล้วก็ประมาณ8ขีดผมได้มา2ตัวนะ ผมได้4ตัวแต่เอามาทำ2ตัว ก็ผมจะทำเมนูอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกัน ไอตัวนี้เป็นเนื้อปลาไอตัวนี้เป็น โครงปลานะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไร ผมไม่ได้ตกปลาจากบ่อนี้จริงๆนะผมไปตกปลาที่บ่อนรงศักดิ์จริงๆน่าจะมีนะที่ไป วันนี้น่าจะเจอผมนะผมนั่งอยู่ล็อก5ผมได้ปลาอยู่4ตัวจริงๆจริงๆผมก็เอาปลาตรงนั้นมาประกอบอาหารตรงนี้จริงๆ ผมกลัวเป็นดราม่าอีกผมกลัวเป็นดราม่าผมไม่เอาหรอกปลาตรงเนี้ยผมจะตกพรุ่งนี้ดีกว่า ผมไม่เอานะเดี๋ยวจะเสียชื่อผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเมนูเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรอ่ะ เด็ดแน่เด็ดแน่เด็ดแน่ดูกันดูกัน ปลานะเมื่อกี้นะมันเป็นชิ้นใหญ่ๆนะตอนนี้อ่ะ นี่เหลือแค่นี้นะโอเค ตัวนี้ ก็ที่เห็นนะโอเคผมจะใส่เลยนะโอเคนะนี่ โอ้ ใส่ไป เมนูนี้เด็ดมากนะทุกคน เอาไปเลยทุกคนใส่
โอเค พี่ไปกี่สายไปถึงกู้เลยก็
โอเค แล้วก็ไอ เนื้อปลาตรงนี้นะเดี๋ยวไปอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันมันเครื่องเคียงมันก็มีประมาณนี้นะอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันเป็นอะไร โอเค มาเลย สุดท้ายเมนูนี้ ใส่ไป นี่นะ ก็มี ผงวิเศษตาล่มชูชีพฮะ แม่นหน่อย ผงวิเศษนะทุกคน เกลือ น้ำมะนาว ต่อไปคลุกเคล้าให้เข้ากันคนนะคน เมนูนะซ่าปลานิลหรือถ้าเป็น อีสานหรือภาคกลางนะก้อยนะก้อยปลานิลนะ ตักใส่จานได้เลยโอเค ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเขาชิมนะ อ่ะก็เริ่มจากพี่ใหญ่ของเราก่อนนะพี่การ
แล้วผมจะชิมมั้งไงเนี่ยโอ้ นี่นะครับ
ไง
ละลายในปากเลยนะครับเนี่ย
ฮะกำลังจะชิมนี่นะ
อื้อหือ
ไอ้ข้าเป็นได้พ้องแต่นะโหแต่เถอะ
สุดยอดครับผม
ล่ำไง
เหมือนเอาน้ำมะนาวเขาโรยมันละลายในปากแล้วครับ สุดยอดมากครับ10แม็กสุดยอดมากครับผม
นี่ไงนี่ไงทุกคนดูนะดูนะอุ้ยหนึ่ง อ่ะ
นี่ครับ
ไอ้ต้อม
ไก่ปิ้งครับ
พี่เบาเบา เบาเบาเมนูของเขา
เมนูนี่ครับนี่ครับ
เมนูของเขามีเพ
ต้มส้มหัวปลาครับผม
พี่เบาเบาเบา
แต่อันนี้ใครเอาผมไปครับเนี่ย
อร่อยครับสุดยอดครับผม
สุดยอด
เยี่ยมครับ
พี่เปิ้ลคือจิมแซ่พี่เหมือนจิมต้ม
นะ ก็ต้มมันลามอ่ะ
เปิ้ลคือ เอาคือจิมแซ่ครับไง
เอาแซ่ก็แซ่แซ่ก็แซ่
เออ
อันนี้มันเป็นขี้ทรายพี่ผมกลัวพี่ครบแล้วมันดังตราบ
อ๋ออันนี้ลำจะแต่นะครับ
อืม
แล้วลำจะแต่
ไอ้การ
อร่อยครับอร่อย
นะครับ
อันนี้แตงเหรอครับอันนี้แตงเหรออันนี้เป็นเมนูแปลกๆเนาะแปลกๆที่กำลังมา
สุดยอดครับสุดยอด
เหมาะครับเหมาะเหมาะ
เหมาะไง
เหมาะครับเหมาะ
เหมาะเหมาะ
เหมาะกันอ้าวแล่มคนเนาะคนสุดท้ายในโต๊ะนี้เจ้าของบ่อต้องไฮไลท์หน่อย จะเบิร์จะเอาอย่างอ๋อจะจิ้ม
อีกาเหมาะขนาด
อี ยังมันตาได้จิ้มด้วยนะ
เนาะ
อ๋อเอาก่อนเนาะ
อ้ำกำอ้ำกำอ้ำกำนี่มันต้อง
เอากำ
เก็บพริกแด่ด้วยครับถึงจะถึงใจ
ผมมั่วพี่จะใส่อะ
ปลาโซ่ปลาเซอร์ปลาโซ่เอาหิมน้ำเห็นก็มาหิมน้ำกัน
ว่า
หยิบน้ำมากำ
เอ
ไผ่ว่าน้ำมันลายผมว่าเนื้อมันเนี่ยลายครับผมต้องหลักใจละอ่อนมาได้กินเนอะ
้ย โอ้อันนี้
อย่าครบนะที่ใจ
เล่นของเดตแต่เล่นของเดตแต่ โอเคหรือเปล่า
อีกา
อ่ะโอเคครับทุกคน ที่ผมชิมนะ ต้องล้างคอก่อน น้ำเก๊กฮวย สุดยอดมากต้องล้างคอก่อนนะ
อัน นี้มันเป็นปวกหน่อยเนอะ
เก๊กฮวยปวก โอเค อ่ะ ที่ผมชิมนะ ปาดโซ่ ถ้าเป็นคนเหนือนะลำ ไม่ครับผมทำเองนะ ต่อไป ต้มปลา
ทุกปากครับทุกคำ
แล้ว
คิวพี่กัน
โอ้ลำอยู่เลย
มันเวลา ผัดกะเพรามันต้องสมัครก่อนนะพี่มันถึงจะทำอ่ะ
แม่
เราครับ
อร่อยอร่อยครับอร่อยจริงอร่อยจริง
โอ้สมสภาพครับ
มันเจอกลิ่นพริกเข้าไปนะเดี๋ยวผมชิมเนื้อปลาก่อน
อันนี้ของคุณ
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
แต่ผมชอบเลยครับละลายน้ำปลาครับ
เหมาะแต่ได้เวลา
อ๋ออันนี้
อร่อยอร่อยจริงๆครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
เหมาะ
ขอกินข้าวกันก่อน เพราะว่ากินข้าวกับน้ำเก๊กฮวยนะเพราะว่ามันจะได้แบบบริหารร่างกายกันไป เพราะว่าต้องกินข้าวด้วยกับน้ำเก๊กฮวยเพื่อบริหารร่างกายโอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะโอเคคืนนี้ก็จะกินข้าวแล้วก็จะ
เจอกันครับ KNK
พักผ่อนละ สุดยอดบ่อนี้ เช้านี้ก็เริ่มจับฉลากกันแล้วนะครับทุกคน
ไอ้บอยครับ ไอ้บอยไปนี้เลย4กัน
ก็มีมาตรการนะทำโควิดนะ
นะครับ 20 19 18 17
อ๋อ
ของหลุย
ผมก็ลองวัดก่อนเลยนะทุกคน
2 3 5 6ฝั่งนี้
นี่ของผมนะ
นะ
36.3 ทุกคนเนี่ยนะก็ตามนะครับ ซีรีส์ที่2ที่ผมวันนี้ผมจะใช้คันกระบองวานรนะของน้องชายผม ก็อีกประมาณ 2-3 เดือนก็น่าจะ ออกมาจัดจำหน่ายได้แล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา test ให้นะผมจะมา test ให้แกนะเนี่ยว่ามัน เจอปลานิลไซส์ 7-8 ขีด 1 กิโลกว่าจะได้ไหม เดี๋ยวดูกันนะเพราะว่าผม test ให้ดูครั้งก่อนนะวันนี้มาเล่นเป็นแมตช์เก็บตกดูนะ ก็ระยะเดิมนะทุกคน ระยะ 4.5 นะ
ไปเลยพี่โชคดีหรอ
ไปเจอคนดีว่ะ
เราเทศบอกแล้ว
อย่าบอกว่าเป็นตัวเล็กนะ
เนี่ยครับตัวอย่างครับ
ตัวยากมาแล้วนะครับ
ตัวอย่างมาแล้วครับ ผมเอาปล่อยก่อน โอ้ หานี่
แรกดูตลอดเลย
หวานกับไม่นิ่งอ่ะ บรรลุแน่ๆ
เจ็บเหลือน ปลดล็อก จ้า
ครับผม
ปลดล็อก
ปลดล็อกติดแล้วเนาะ
แน่
ตัวเล็กปล่อย วิ่ง ปลาบินได้
ได้แล้วครับผมของนานุนะครับผม
สบายมาก ดูไซส์ดูไซส์ก่อน
ดูซ้ายนะครับ ดูซ้ายนะครับ ดูซ้ายปลานะครับ
เดี๋ยว ปลาใหญ่ๆเลยนะครับ
เนี่ยครับ นาแม็กกี้นะครับผม
สบายมากครับ สบายมากครับ กระบองวานรนะไซส์ประมาณ
กระบองวานรนะครับผมของนานุ
8 ขีด9ขีดนะ
ครับ
สบาย
สบายสบาย
ลอย นี่
ตรงนี้ครับมีรถเขียวเชื่อมีรถซูเมอร์แล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ผมเอาออกไปกัน ใส่รถเขียวค่ะเชื่อมีในรถอัน ซูเมอร์
โอ้ยแจ๋ง ไหน ใต้บ่อใต้บ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับผม
ครับร้อนมากครับ
อ๋อร้อนไง
ครับ
วันนี้อย่างก็บอมเมน
แมงเมนกะพี่
อย่างงั้นสุดยอดสุดยอด
ทนแดด
โอ้ทนแดดทนแดดสวัสดีครับสุดสวย โอ้โหวันนี้เป็นนางเอกเหรอ นางเอกเห็นน้อยกะ
<laughs> ได้สีโต
โอเค แชมป์เก่าแชมป์เก่า
เจ้า
โอ้โหมาตรฐานบอพี่ยิ่งยอม วันนี้4 ตัว
เจ้า
โอเคครับผมสุดยอด โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ กับผลงานนะ กระบองวานอน ก็อีกประมาณไม่กี่เดือนนะอีกประมาณ 2-3 เดือนนะของก็น่าจะออกวางตลาดได้นะก็ดูนะครับ ผลงานก็พอดี กับปลานิลไซส์ ก็เกือบโลนะทุกคนเดี๋ยว คลิปหน้าผมก็ช่วงนี้จะ test บ่อยๆหน่อยนะไอ้พวกกระบองวานอนเนี่ยผมจะออกคลิปบ่อยหน่อยเพราะว่าของมันก็เริ่มจะ ออกวางตลาดละแล้วมาดูกันว่าจะไปทิศยังไง โอเค ฝากติดตามคลิปต่อไปนะทุกคน